สวัสดีครับพบกับรายการ Jin2hoy ครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนภาพ Folder ธรรมดาให้เป็น Folder สุดสวย ก่อนอื่นเลยวันนี้เราจะมาสอน 2 วิธีนะครับ วิธี Folder แบบสี่เหลี่ยม และ Folder แบบวงกลม ถ้า Folder แบบวงกลมจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้ผมจะสอนทำแบบนี้นะ แล้วก็แบบสี่เหลี่ยม แบบนี้ ถ้าคลิปเร็วไปหรืออะไรก็คุณผู้ชมหยุดคลิปแล้วทำตามดูก็ได้นะครับ อาจจะสอนเร็วไปหน่อย ก่อนอื่นเลย เปิด Photoshop ขึ้นมาครับ ปุ๊บ Open คุณผู้ชมไปหาพวกกรอบวงกลมตาม Google ก็ได้นะครับ เป็นกรอบวงกลมยังไงก็ได้ เปิดวงกลมขึ้นมา ไฟล์ Open ภาพของคุณผู้ชมที่จะทำปุ๊บ ถ้าเห็นเป็นสัญลักษณ์ล็อกแบบนี้ก็กดอันนี้นะครับ ดับเบิลคลิก โอเค แล้วก็ลากมันมาตรง layer ของวงกลมนะครับ ทีนี้เห็นภาพมันจะใหญ่ไปก็กด Ctrl T ครับ ย่อภาพให้ได้เท่ากับขนาดวงกลม ขั้นตอนนี้ถ้าภาพไม่พอดีก็ต้องยอมเสียภาพให้มันยืดพอดีกับรูปวงกลมหน่อยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ ยืด อย่างนี้นะครับ ยืดให้มันพอดี กดตรงนี้ แล้วก็กด Apply ถ้าจะซูมเข้าซูมออกแบบนี้ก็ Ctrl แล้วก็บวกนะครับ ถ้าจะซูมออกอ่ะ ก็กดลบ ถ้าซูมเข้ากดบวก แบบนี้ ต่อไปก็ลาก layer วงกลมขึ้นมา ซ้อนอันนี้ ได้มาปุ๊บ จัดเรียง layer ให้มัน จัดเรียง layer ให้พอดี อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็หยิบยางลบขึ้นมาครับ ปรับให้เป็นยางลบขนาดใหญ่นะ แล้วก็ไล่ลบขอบอย่างนี้ครับ ถ้าลบกินขอบก็ไม่เป็นไรครับ เพราะกรอบของวงกลมอ่ะมันบังภาพตอนที่ลบออกไปอยู่ ถ้าลบผิดก็ Ctrl Z ครับ ปึ๊บ อย่างนี้ Ctrl Z ลบให้มันพอดีกับกรอบนะครับ ถ้าลบกินขอบเข้าไปก็ Ctrl Z แต่ถ้ามันยังไม่ถึงในกรอบก็ไม่เป็นไรครับ เพราะกรอบมันบังอยู่แล้ว ปึ๊บ แล้วก็เช็คอีกที Ctrl T ว่ามันมีเหลืออยู่ไหม ถ้าไม่มีก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็ได้มา กรอบอย่างนี้ เป็นรูป Folder แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบสีกรอบให้ดับเบิลคลิกไปที่ layer กรอบวงกลมครับ แล้วก็กด Color Overlay เป็นการเปลี่ยนสีกรอบนะครับ ก็ปรับเป็นสีดำก็ได้ครับ แล้ว เลื่อนขยับตรงนี้ให้มันจะจางหรือเข้มก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ก็เอาประมาณสัก 55 แล้วกัน 56 เนี่ยแหละ กดโอเคไป ต่อไปก็ กดตัว T ตรงนี้ครับ ปุ๊บ จะเขียน วิธีนี้จะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปว่า Folder ชึบ เปลี่ยนฟอนต์ตามใจชอบเลยครับ ปึ๊บ เอาฟอนต์นี้แล้วกัน ได้มาอย่างนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมจะวางไว้ข้างบนก็ได้ครับ แต่มันจะบังพวก ถ้ามีอนิเมะมันก็จะบังหัวตรงนี้ แนะนำไว้ให้ข้างล่างครับ ปุ๊บ ดับเบิลคลิกไปที่ตัว T ตรงนี้ครับ เปลี่ยนสี เอ้ย ไม่ต้องเปลี่ยน ดับเบิลคลิกไปที่ Folder ตรงนี้ครับ จะมีแถบหน้าต่าง Layer Style ขึ้นมานะครับ กด Stroke นะครับ ปุ๊บ ขนาดก็ประมาณ สัก 10 นะครับ ได้ปุ๊บ ถ้ายังดูมันแบบเรียบๆเกินไปก็ทำให้เพิ่มสีตรงนี้ Gradient ครับ อันนี้คือการไล่สีนะครับ ถ้าจะสีตามคลิปก็ที่ทำหน้าเดสก์ท็อปเมื่อกี้ก็สีนี้ ทำการสลับเขียวกับขาวครับ ให้เขียวมาอยู่ด้านนี้ ก็จัดวางว่าแล้วแต่คุณผู้ชมชอบว่าจะทำเป็นสีแบบไหน เสร็จปุ๊บกดโอเค แล้วก็อย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็จะได้แบบวงกลมขึ้นมาแล้วทำแบบง่ายๆนะครับ ต่อมาก็หลบพึ่งมาก็ต่อยนะครับ <laughs> ทุยไม่ใช่ครับ ก็กดไฟล์เหมือนเดิมครับ อันนี้ทำแบบสี่เหลี่ยมแล้วนะ ไฟล์เลือกภาพมา อันนี้ แบ็คล็อกของเรา ปุ๊บ กด ชิปค้างครับ แล้วก็ดึงให้สุดเลย อันนี้ก็คุณผู้ชมจะเลือกว่ามัน ควรเอาภาพตรงไหนมานะครับ ก็ จัดวาง layer ให้พอดีของรอยปะ ปุ๊บ Ctrl C ในการทำ Folder แบบสี่เหลี่ยมจะง่ายกว่านะครับ ก็ กดลากไป เอ้ย Ctrl C ปุ๊บ ก็กด New ครับ แล้วก็โอเค Ctrl V จะได้มาปุ๊บ แบบนี้ แต่จะต้องเสียขอบนิดนึงนะครับ Ctrl บวกเหมือนเดิมจะได้ซูม กด New Layer ครับ กดพู่กัน อันนี้พู่กันต้องอยู่ตรงประมาณขอบๆของ layer เลยนะครับ ไม่งั้นมันจะ ทำให้สี่เหลี่ยมไม่ smooth อย่างนี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็กด สี่เหลี่ยมรอยปะเหมือนเดิม ทำให้พอดีแบบ ระนาบแนวตั้ง กดถังสีครับ เทไป ถ้ามันยังเห็นขอบแบบเนี้ย ที่สีมันยังไม่เข้าสุดก็กด2ครั้งครับ เหมือนเดิม กดสี่เหลี่ยมรอยปะแล้วก็ไปคลิกที่เดิมครับ แล้วก็อย่างนี้ ทำแบบแนวนอนด้วย ปุ๊บ เทถังสีครับ เหมือนเดิม สียังไม่ทั่วถึงหมดก็ทำใหม่ กดใหม่นะครับ แล้วก็กด move to ปุ๊บ เอ้ย กดรอยปะก่อน ให้มันรอยปะมันหาย move to ถ้ามันบังอันเนี้ยหมดเลย ก็กด fill แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์100 ลดมานะครับ แล้วก็กดพู่กัน รอยปะตรงเนี้ย ที่มีเป็นพู่กันแตะรอยปะ เอามาทา ปุ๊บ ทาตรง layer สีดำนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ move to แล้วคลิกไปที่ layer 1 Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ลบ layer 2 อันนี้ครับ ทิ้ง จะได้มาแล้วครับ แบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมจะเห็นเงาก็ดับเบิลคลิกไป ที่ตรงนี้ เป็น layer size เหมือนเดิม ทำให้มีเงา หรือมีรอยนูนแบบเนี้ย ก็ กด depth ให้ประมาณสัก 400% ก็ได้ครับ จะให้มีรอยนูนขึ้นมา กดโอเค แล้วก็ไฟล์ แล้วก็เซฟครับ เหมือนเดิม เหมือน Folder วงกลมเลย กดเป็นไฟล์ PNG ครับ ปุ๊บ อนิเมะ นิเมะ Folder เมะ อนิเมะ ลืมสระอีอีก ปึ๊บ เซฟ กดโอเคครับ แล้วก็โอเค หลังจากที่ทำ2ภาพนั้นเสร็จนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้ล่างคลิปแบบเป็น ลิงก์แปลงไฟล์ ก็จะเห็นเป็น conversation ก็ไม่ต้องสนเลยนะครับ ก็กด get start ปุ๊บ เลือกไฟล์ครับ การแปลงไฟล์ทำได้ครั้งละ1อันนะครับ ก็เลือกภาพตอนแรกมา ปุ๊บ export original size save as ครับ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์มันให้ 001 อันนี้ผมจะเซฟครับไปให้เลยแล้วกัน ปุ๊บ อันที่2ครับ อนิเมะ อันนี้ ผมก็ทำไว้ก่อนแล้วก็กดปิดหน้าต่างออกมาครับ จะเป็นอนิเมะ RS ที่แปลงมากับวงกลม 2001 ก็ทำการเปลี่ยนภาพ Folder ก็คือกดคลิกขวาครับ Property Custom Size Change Icon Browse เลือกมาครับ อันแรกก็วงกลมอันนี้ โอเค Apply ถ้าตอนแรกยังเห็นเป็นภาพ Folder ธรรมดาก็กด Refresh สักรอบนึงนะครับ อันที่ 2 ก็เหมือนเดิม Property Custom Size Change Icon Browse แล้วก็ Anime Folder RS Open โอเค Apply จะได้มาแล้วครับ เหมือนตรงนี้เป๊ะเลย แต่จะเป็น Folder อันนี้คือคลิกเข้าไปมันจะเป็นภาพนะ แต่อันนี้ คลิกเข้าไปจะเป็น Folder เสร็จละ คลิปอาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้าผมสอนเร็วไปก็สามารถกดหยุด pause แล้วก็ดูระหว่างทำได้ ถ้าคลิปมีข้อบกพร่องหรืออะไรก็ขออภัยนะที่นี้นะครับ สำหรับใครชอบก็กด Subscribe หรือ แชร์นะครับ ถ้า อยากให้เพื่อนๆรู้จักก็แชร์เยอะๆเลย เดี๋ยวจะมีคลิปเกมออกมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ ว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ